ให้ตายสิ แค่มนุษย์ธรรมดา ข้าไม่เคยคิดว่ามนุษย์ธรรมดาสามารถบังคับให้ข้าจนมุม ข้าจะช่วยเจ้า ข้าไม่สามารถรั้งพวกเขาไว้ได้นาน ค่ายกลหมื่นแสนอสูรปีศาจถูกเปิดใช้งานแล้ว อะไรกัน เขาหายไปแล้ว ไปกันเถอะ ช่างเป็นอสูรตัวใหญ่ อย่ามอง ใช้ทางลับไปยังจวนเจ้าเมือง เวรเอ้ย นี่คือค่ายกลแบบไหนกัน มันกำลังมา วิญญาณปีศาจ นั่นเยอะมาก มีเป็นหมื่น ให้ตายสิ ทำไมเราจะฆ่าพวกมันทั้งหมดไม่ได้ กล้าดียังไงมาใช้วิญญาณปีศาจต่อกรกับเรา ข้าจะแสดงพลังของเผ่าอสูรปีศาจให้เจ้าเห็น วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ